สวัสดีค่ะเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย ขอต้อนรับเหล่าจอมยุทธทุกท่าน ในการออกเดินทางผจญภัยไปด้วยกันของเหล่าจอมยุทธในช่องฟังเพลินเดินยุทธจักรค่ะที่นี่คือดินแดนแห่งนิยายและเรื่องเล่าที่จะออกเดินทางพาทุกคนไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนานและไปกับเรื่องราวอันหลากหลายในโลกของนิยายด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดนิยายตอนใหม่ของทางช่องนะคะ ถ้าท่านจอมยุทธพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ รักแรกต้องห้ามบทที่ 1 ถึงบทที่ 10 รักแรกต้องห้าม บทที่ 1 พรหมลิขิตริมสายน้ำณริมฝั่งแม่น้ำในเจียงหนานท่ามกลางความงามสงบสุขของฤดูใบไม้ผลิสายลมพัดผ่านนำพากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้และเสียงนกร้องมาให้ชื่นใจแสงแดดยามบ่ายสาดส่องผ่านเมฆบางๆบนผิวน้ำที่เป็นประกายระยิบระยับราวกับโลกทั้งใบถูกห่อหุ้มด้วยความอบอุ่นสุวรรณฉิงบุตรีผู้ว่าการผู้มีรูปโฉมงดงามและจิตใจอบอ้อมอารีกำลังเดินเล่นริมฝั่งแม่น้ำเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันงดงาม ทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นทำลายความเงียบสงบโดยรอบช่วยด้วยมีคนตกน้ำเด็กๆริมฝั่งร้องตะโกนด้วยความตื่นตระหนกสุวรรณฉิงหันไปมองตามเสียงร้องเธอเห็นร่างของชายหนุ่มกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่ในแม่น้ำโดยไม่ลังเลสุวรรณฉิงถอดเสื้อคลุมออกและกระโดดลงไปในแม่น้ำอันเย็นเฉียบเธอว่ายน้ำไปหาชายหนุ่มที่กำลังจะจมน้ำพร้อมกับตะโกนให้กำลังใจคุณชายโปรดอดทนไว้ฉันจะช่วยคุณเอง ด้วยความพยายามอย่างสุดกำลังสุวรรณฉิงสามารถดึงร่างของชายหนุ่มขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จชายหนุ่มหมดสติไปแต่ยังคงหายใจอยู่โรยรินสุวรรณฉิงถอนหายใจด้วยความโล่งงอกก่อนจะรีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สักพักชายหนุ่มก็ลืมตาขึ้นขอบคุณคุณหนูที่ช่วยชีวิตข้าเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงแววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งไม่เป็นไรการช่วยชีวิตคนหนึ่งคนก็เหมือนกับการสร้างเจดีย์7ชั้นสุวรรณฉิงตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ชายหนุ่มมองสุวรรณฉิงด้วยความรู้สึกขอบคุณข้าชื่อเซียวอี้เฟิงเป็นเพียงลูกชายของพ่อค้าธรรมดาเท่านั้นแม้คำพูดของเขาจะฟังดูไม่มีพิษมีภัยแต่สุวรรณฉิงกลับสัมผัสได้ถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างบุคลิกของเซียวอี้เฟิงดูสง่างามเกินกว่าจะเป็นเพียงลูกชายพ่อค้าธรรมดา ในขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนาการบ่าวรับใช้ของสุวรรณฉิงก็วิ่งมาถึงด้วยความร้อนรนพวกเขาตามหาเธอจนพบและรู้สึกโล่งใจที่เธอปลอดภัยเซียวอี้เฟิงรีบแนะนำตัวกับบ่าวรับใช้ข้าชื่อเซียวอี้เฟิงเป็นพ่อค้าจากเมืองทางเหนือข้าพลัดตกน้ำโชคดีที่คุณหนูช่วยชีวิตข้าไว้คำอธิบายของเซียวอี้เฟิงทำให้บ่าวรับใช้คลายความกังวลลง เมื่อฟ้าเริ่มมืดสุวรรณฉิงจึงอาสาไปส่งเซียวอี้เฟิงที่โรงแรมแต่เขาปฏิเสธอย่างสุภาพก่อนจากกันเซียวอี้เฟิงได้มอบหยกแกะสลักอันประณีตให้แก่สุวรรณฉิงเป็นการตอบแทนนี่คือสิ่งของที่สืบทอดกันมาในตระกูลของข้าโปรดรับไว้เป็นที่ระลึก สุวรรณฉิงรับหยกมาด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจเธอสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงพิเศษบางอย่างระหว่างเธอกับเซียวอี้เฟิงในขณะเดียวกันเธอก็อดรู้สึกกังวลไม่ได้เพราะลางสังหรณ์บางอย่างบอกกับเธอว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องไม่ง่ายดาย เซียวอี้เฟิงจากไปทิ้งไว้เพียงหยกสืบทอดตระกูลและความรู้สึกที่ยากจะอธิบายสุหวานฉิงมองตามร่างของเขาที่ค่อยๆหายลับไปในความมืดมิดยามค่ำคืนมาเยือนพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นในใจและลางสังหรณ์ถึงความยากลำบากในอนาคต รักแรกต้องห้าม บทที่2เสียงกระซิบแห่งค่ำคืน ค่ำคืนมืดมิดราวกับหมึกแสงไฟในจ้วนเจ้าเหมืองสางสวงสุวรรณฉิงพลิกดูเอกสารของพ่อในห้องทำงานคนเดียวในใจเต็มไปด้วยความกระวนกระวายและความสงสัยเธอไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เลยนับตั้งแต่เธอได้ยินการสนทนาลับของพ่อโดยบังเอิญครั้งล่าสุดเนื้อหาของการสนทนานั้นเหมือนก้อนหินขนาดใหญ่ที่กดทับอยู่ในใจของเธอทำให้เธอหายใจไม่ออก นอกหน้าต่างลมพัดผ่านยอดไม้ทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบซูหวานฉิงเงยหน้ามองหน้าต่างและเห็นว่าลานบ้านใต้แสงจันทร์ดูเงียบสงบเป็นพิเศษเธอสูดหายใจเข้าลึกๆและพยายามสงบสติอารมณ์คืนนี้เธอตัดสินใจที่จะแอบฟังการสนทนาของพ่ออีกครั้ง โดยหวังว่าจะพบเบาะแสเพิ่มเติม ในขณะที่เธอกำลังจะออกจากห้องทำงานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นคุณหนูท่านยังไม่พักผ่อนอีกหรือเสียงของสาวใช้ดังมาจากด้านนอกสุวรรณฉิงรีบเก็บเอกสารและเปิดประตูข้ายังไม่ง่วงหน้าเธอตอบ สาวใช้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับน้ำชาคุณหนูดื่มชาก่อนเข้านอนเถอะเจ้าค่ะสุวรรณฉิงรับน้ำชามาจิบขอบใจเจ้ามาก คุณหนูท่านดูไม่สบายใจเลยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือไม่เจ้ากะสาวใช้ถามด้วยความเป็นห่วงสุวรรณฉิงส่ายหน้าไม่มีอะไรหรอกข้าแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยหน้า ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจคุณหนูสามารถบอกข้าได้นะเจ้าคะสาวใช้ยังคงเป็นห่วง สุวรรณฉิงมองสาวใช้ด้วยความรู้สึกขอบคุณขอบใจเจ้ามากข้าไม่เป็นไรจริงๆหลังจากสาวใช้ออกไปสุวรรณฉิงก็ลอบออกจากห้องทำงานเธอมุ่งหน้าไปยังห้องหนังสือของพ่ออย่างเงียบๆเมื่อมาถึงหน้าห้องหนังสือเธอแนบหูฟังที่ประตูเสียงสนทนาของพ่อกับชายอีกคนดังเล็ดลอดออกมา ท่านแน่ใจหรือว่าจะทำเช่นนี้เสียงชายแปลกหน้าถาม ข้าไม่มีทางเลือกเสียงของพ่อตอบนี้เป็นหนทางเดียวที่จะรักษาอำนาจของตระกูลเราไว้ได้ แต่หากเรื่องนี้แดงขึ้นมา ไม่มีใครรู้หรอกพ่อขัดจังหวะข้าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว สุวรรณฉิงกำมือแน่นความสงสัยในใจเพิ่มมากขึ้นเธอไม่เข้าใจว่าพ่อกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แต่เธอรู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นเรื่องร้ายแรง ทันใดนั้นประตูห้องหนังสือก็เปิดออกสุวรรณฉิงตกใจจนเซถลาไปข้างหลังพ่อของเธอเดินออกมาจากห้องพร้อมกับชายแปลกหน้าทั้งสองมองมาที่เธอด้วยความประหลาดใจ ฉิงเอ๋อเจ้ามาทำอะไรที่นี่พ่อถาม สุวรรณฉิงหน้าซีดเผือดเธอไม่รู้จะตอบอย่างไร ค่ะ ค่ะ ดึกแล้วเจ้าควรจะพักผ่อนได้แล้วพ่อพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย สุวรรณฉิงไม่กล้าขัดคำสั่งเธอโค้งศีรษะให้พ่อและชายแปลกหน้าก่อนจะเดินจากไปอย่างเงียบๆในคืนนั้นสุวรรณฉิงนอนไม่หลับเธอพยายามหาคำตอบว่าพ่อกำลังวางแผนอะไรแต่ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสนเธอรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในวังวนแห่งความลับดำมืด รักแรกต้องห้าม บทที่ 3 ปรารถนาต้องห้าม เช้าวันรุ่งขึ้นสุวรรณฉิงตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสับสนวุ่นวายเธอฝันถึงเซียวอี้เฟิงตลอดทั้งคืนใบหน้าของเขาช่างชัดเจนในความทรงจำรอยยิ้มของเขาอบอุ่นอ้อมกอดของเขาปลอดภัยแต่ความสงสัยเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ยังคงวงเวียนอยู่ในใจเธอ สุวรรณฉิงตัดสินใจไปเยี่ยมเยียนเพื่อนศีลสินของเธอหลี่เหมยที่ร้านน้ำชาหลี่เหมยเป็นคนช่างพูดช่างคุยเธอรู้จักผู้คนมากมายในเมืองสุวรรณฉิงหวังว่าหลี่เหมยอาจมีข้อมูลเกี่ยวกับเซียวอี้เฟิง เหมยเอ๋อเจ้าเคยได้ยินชื่อเซียวอี้เฟิงหรือไม่สุวรรณฉิงถาม หลี่เหมยขมวดคิ้วเซียวอี้เฟิงชื่อนี้ฟังดูคุ้นๆนะรอข้าคิดก่อนหลี่เหมยใช้เวลาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งอ้อข้าจำได้แล้วเซียวอี้เฟิงเป็นหลานชายของท่านอัครสนาวดีวเขาเพิ่งเดินทางมาถึงเมืองหลวงเมื่อไม่นานมานี้ ท่านอัครเสนาเซียวสุวรรณฉิงตกใจแต่เซียวอี้เฟิงบอกข้าว่าเขาเป็นเพียงลูกชายของพ่อค้าธรรมดาหลี่เหมยยิ้มนั่นเป็นเรื่องปกติ พวกขุนนางมักจะปิดบังฐานะที่แท้จริงของตนเองเมื่อเดินทางไปต่างถิ่น สุวรรณฉิงรู้สึกสับสนเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเซียวอี้เฟิงต้องปิดบังฐานะที่แท้จริงของเขาหรือว่าเขามีจุดประสงค์แอบแฝง เหมยเอ๋อเจ้ารู้จักเซียวอี้เฟิงดีหรือไม่สุวรรณฉิงถามต่อหลี่เหมยเล่าให้สุวรรณฉิงฟังว่าเซียวอี้เฟิงเป็นชายหนุ่มรูปงามมีความสามารถและมีชื่อเสียงในด้านความเฉลียวฉลาดหลายคนต่างยกย่องเขาว่าเป็นอัจฉริยะ แต่ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นคนหยิ่งยโสและเย็นชาหลี่เหมยเสริมเขาไม่ค่อยสุงสิงกับใคร สุวรรณฉิงครุ่นคิดเธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อคำบอกเล่าของหลี่เหมยดีหรือไม่เซียวอี้เฟิงที่เธอรู้จักเป็นคนอ่อนโยนและสุภาพ ในขณะนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นเซียวอี้เฟิงเดินเข้ามาในร้านน้ำชาเขามองเห็นสุวรรณฉิงและเดินตรงเข้ามาหาเธอ คุณหนูซูเซียวอี้เฟิงทักทายด้วยรอยยิ้มบังเอิญจริงๆที่ได้พบคุณหนูที่นี่ สุวรรณฉิงรู้สึกประหลาดใจเธอไม่คิดว่าจะได้พบเขาที่นี่คุณชายเซียวเธอทักทายกลับ ข้าต้องขอโทษคุณหนูด้วยที่ปิดบังฐานะที่แท้จริงของข้าเซียวอี้เฟิงกล่าวข้าแค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าข้าเป็นหลานชายของท่านอัครเสนาบดี สุวรรณฉิงเข้าใจคำอธิบายของเขาเธอรู้สึกโล่งใจที่เขาไม่ได้มีจุดประสงค์แอบแฝง ข้าดีใจที่ได้พบคุณหนูอีกครั้งเซียวอี้เฟิงกล่าวข้าอยากชวนคุณหนูไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้ สุวรรณฉิงลังเลเล็กน้อยแต่ในที่สุดเธอก็ตอบตกลง ทั้งสองเดินเล่นในสวนดอกไม้ด้วยกันท่ามกลางบรรยากาศที่แสนโรแมนติกกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์อบอวลอยู่ในอากาศเสียงนกร้องเพลงอย่างไพเราะเซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงสนทนากันอย่างออกรสพวกเขาพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันทั้งความชอบในบทกวีดนตรีและศิลปะ คุณหนูซูเซียวอี้เฟิงเอ่ยขึ้นข้ารู้สึกถูกชะตากับคุณหนูมาก สุวรรณฉิงหน้าแดงกับหัวใจของเธอเต้นแรงข้าก็เช่นกันเธอตอบ เซียวอี้เฟิงจับมือของสุวรรณฉิงข้าอยากให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น สุวรรณฉิงพยักหน้ารับ ทั้งสองสบตากันความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจของพวกเขาความรู้สึกที่ไม่อาจห้ามปรามได้ รักแรกต้องห้าม บทที่ 4 ช่วงเวลาแห่งการลักลอบ ความรู้สึกของสุวรรณฉิงที่มีต่อเซียวอี้เฟิงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเธอตกหลุมรักชายหนุ่มผู้นี้เข้าอย่างจังแต่ความแตกต่างทางชนชั้นและสถานะทางสังคมเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงการแต่งงานกับเซียวอี้เฟิงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับบุตรีผู้ว่าการเช่นเธอ อย่างไรก็ตามสุวรรณฉิงไม่สามารถห้ามใจตัวเองไม่ให้พบกับเซียวอี้เฟิงได้ทั้งสองนัดพบกันอย่างลับๆในสวนดอกไม้ริมแม่น้ำหรือในร้านน้ำชาเล็กๆที่เงียบสงบพวกเขาใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขพูดคุยหัวเราะและแบ่งปันความฝัน หากข้าไม่ได้เกิดมาเป็นบุตรีผู้ว่าการสุวรรณฉิงเคยพูดกับเซียวอี้เฟิงข้าคงจะแต่งงานกับท่านและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เซียวอี้เฟิงมองเธอด้วยความรักแม้ฐานะของเราจะแตกต่างกัน แต่ความรักของข้าที่มีต่อท่านจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่ความลับมักจะถูกเปิดเผยในที่สุดวันหนึ่งขณะที่สุวรรณฉิงและเซียวอี้เฟิงกลางสนทนากันในสวนดอกไม้พวกเขาก็ถูกบ่าวรับใช้ของพ่อสุวรรณฉิงจับได้ คุณหนูบ่าวรับใช้ร้องเสียงหลงท่านกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ สุวรรณฉิงตกใจเธอไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ข้า ท่านกำลังพบกับชายอื่นบ่าวรับใช้กล่าวหาข้าจะไปรายงานท่านผู้ว่าการเดี๋ยวนี้ สุวรรณฉิงพยายามอธิบายแต่บ่าวรับใช้ไม่ฟังพวกเขารีบวิ่งไปรายงานพ่อของเธอ เมื่อพ่อของสุวรรณฉิงรู้เรื่องเขาก็โกรธมากเขาเรียกตัวเธอมาพบและสั่งห้ามไม่ให้เธอพบกับเซียวอี้เฟิงอีก เจ้าเป็นบุตรีผู้ว่าการพ่อของเธอตวาดเจ้าจะไปคบหากับชายชั้นต่ำเช่นนั้นไม่ได้ สุวรรณฉิงน้ำตาไหลแต่ท่านพ่อข้ารักเขา รักนี่ไม่ใช่รักนี่คือความหลงไหลชั่ววูบพ่อของเธอตะคอกเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเจ้ามีคู่มั่นแล้ว สุวรรณฉิงสะอึกสะอื้นเธอไม่สามารถโต้แย้งพ่อของเธอได้ เธอรู้ดีว่าการแต่งงานกับเซียวอี้เฟิงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่สุวรรณฉิงไม่สามารถลืมเซียวอี้เฟิงได้เธอแอบพบกับเขาต่อไปแม้จะรู้ว่ามันอันตรายก็ตาม ความรักของสุวรรณฉิงและเซียวอี้เฟิงต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายแต่พวกเขาก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขา รักแรกต้องห้าม บทที่ 5 ความจริงที่ถูกเปิดเผย ความรักต้องห้ามระหว่างสุวรรณฉิงกับเซียวอี้เฟิงดำเนินไปอย่างลับๆท่ามกลางความหวาดระแวงว่าความจริงจะถูกเปิดเผยสุวรรณฉิงพยายามสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเซียวอี้เฟิงแต่ยิ่งสืบเธอก็ยิ่งพบกับความลึกลับ วันหนึ่งขณะที่สุวรรณฉิงกำลังเดินเล่นในตลาดเธอได้ยินผู้คนกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของเซียวอี้เฟิง ได้ยินว่าเซียวอี้เฟิงเป็นองค์ชายแปลงพระองค์มาหน้าชายคนหนึ่งพูด จริงหรือ แล้วเหตุใดพระองค์จึงต้องมาที่นี่ หญิงสาวอีกคนถาม ไม่รู้สิบางคนว่าพระองค์หนีมาจากการแต่งงาน สุวรรณฉิงตกใจเธอไม่เคยคิดเลยว่าเซียวอี้เฟิงจะเป็นถึงองค์ชายหากเรื่องนี้เป็นความจริงความรักของเธอกับเขาก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ สุวรรณฉิงรีบกลับไปหาเซียวอี้เฟิงเพื่อสอบถามความจริง อี้เฟิงท่านเป็นองค์ชายจริงหรือสุวรรณฉิงถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เซียวอี้เฟิงถอนหายใจจริงอย่างที่เจ้าได้ยิน แล้วเหตุใดท่านจึงต้องปิดบังข้าสุวรรณฉิงน้ำตาคลอ ข้าขอโทษเซียวอี้เฟิงกล่าวข้าแค่อยากใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาไม่อยากถูกจำกัดด้วยฐานะ แต่เราสุวรรณฉิงพูดไม่ออกเธอไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ข้ารักเจ้าเซียวอี้เฟิงกล่าวอย่างจริงจังแม้ข้าจะเป็นองค์ชายแต่ความรักที่ข้ามีต่อเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง สุวรรณฉิงมองเขาด้วยความรู้สึกสับสนเธอรักเขาแต่ความแตกต่างระหว่างพวกเขามันมากเกินไป ข้าไม่รู้สุวรรณฉิงตอบข้าต้องการเวลา เซียวอี้เฟิงพยักหน้าข้าจะรอ ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ความรักของสุวรรณฉิงและเซียวอี้เฟิงต้องเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่พวกเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่ 20 รักแรกต้องห้าม บทที่ 6 เงาแห่งอดีต ข่าวการพบปะกันลับๆระหว่างสุวรรณฉิงกับองค์ชายแปลงพระองค์อย่างเซียวอี้เฟิงแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงอย่างรวดเร็วข่าวลือต่างๆนานาถูกเล่าขานต่อๆกันไปบ้างก็ว่าทั้งสองแอบบ้างก็ว่าสุวรรณฉิงกำลังตั้งครรภ์ เรื่องราวบานปลายใหญ่โตจนถึงขั้นที่ฮ่องเต้ต้องส่งเข้ามาจัดการเซียวอี้เฟิงถูกเรียกตัวกลับเข้าวังทันที ส่วนสุวรรณฉิงถูกกักบริเวณอยู่ในจวนเจ้าเมือง สุวรรณฉิงรู้สึกสิ้นหวังเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปความรักของเธอกับเซียวอี้เฟิงดูเหมือนจะไม่มีทางเป็นไปได้ ในขณะเดียวกันเซียวอี้เฟิงก็พยายามหาทางช่วยเหลือสุวรรณฉิงเขาไม่ต้องการให้เธอต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ข้าจะต้องแต่งงานกับเจ้าให้ได้เซียวอี้เฟิงประกาศกร้าวต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ทรงกริ้วเจ้าบังอาจเจ้าคิดจะแต่งงานกับบุตรีของขุนนางที่ทรยศต่อราชวงศ์หรือ เซียวอี้เฟิงตกใจทรยศต่อราชวงศ์หมายความว่าอย่างไรพระเจ้าข้า ฮ่องเต้ทรงเปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้นมานานพ่อของสุวรรณฉิงเคยร่วมมือกับขุนนางกบฏหมายจะโค่นล้มราชบัลลังก์แต่แผนการของพวกมันถูกข้าขัดขวางไว้ได้ เซียวอี้เฟิงไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเป็นไปไม่ได้ ท่านพ่อของสุวรรณฉิงเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์ เจ้าถูกหลอกแล้วฮ่องเต้ตรัสพ่อของนางเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย เซียวอี้เฟิงรู้สึกสับสนเขาไม่รู้ว่าควรจะเชื่อใครดี ข้าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่านพ่อของสุวรรณฉิงให้พระองค์เห็นเซียวอี้เฟิงกล่าวอย่างมุ่งมั่น เซียวอี้เฟิงเริ่มต้นสืบหาความจริงเขาพบหลักฐานมากมายที่บ่งชี้ว่าพ่อของสุวรรณฉิงเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พบว่ามีผู้ต้องการใส่ร้ายพ่อของสุวรรณฉิง เซียวอี้เฟิงรู้ดีว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาจะต้องเปิดโปงความจริงและช่วยเหลือสุวรรณฉิงให้ได้ รักแรกต้องห้าม บทที่ 7 กำแพงแห่งความเข้าใจผิด ความจริงที่ว่าบิดาของสุวรรณฉิงอาจเป็นกบฏสร้างความสับสนให้กับเซียวอี้เฟิงเป็นอย่างมากเขาไม่รู้ว่าควรจะเชื่อใครดีระหว่างฮ่องเต้ผู้เป็นบิดาหรือหญิงสาวที่เขารัก เซียวอี้เฟิงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงด้วยตัวเองเขาแอบออกจากวังหลวงและเดินทางไปยังบ้านเกิดของสุวรรณฉิงที่นั่นเขาได้พบกับชาวบ้านที่รู้จักกับครอบครัวของสุวรรณฉิงเป็นอย่างดีชาวบ้านต่างยืนยันว่าบิดาของสุวรรณฉิงเป็นขุนนางที่ดีมีเมตตาต่อชาวบ้านและไม่เคยมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่าจะเป็นกบฏ เซียวอี้เฟิงเริ่มรู้สึกว่าฮ่องเต้อาจเข้าใจผิดแต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อจนกระทั่งเขาได้พบกับอดีตคนรับใช้เก่าแก่ของตระกูลซูคนรับใช้ผู้นี้เล่าให้เซียวอี้เฟิงฟังว่าบิดาของสุวรรณฉิงเคยถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยขุนนางชั่วร้ายคนหนึ่งขุนนางผู้นั้นอิจฉาในตำแหน่งและอำนาจของบิดาสุวรรณฉิงจึงวางแผนใส่ร้ายให้เขาต้องโทษ เซียวอี้เฟิงนำหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมได้กลับไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้ไม่ทรงเชื่อเซียวอี้เฟิงจึงตัดสินใจที่จะเปิดโปงแผนการชั่วร้ายของขุนนางกบฏต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ ในที่สุดความจริงก็ปรากฏฮ่องเต้ทรงสำนึกผิดที่เข้าใจบิดาของสุวรรณฉิงผิดมาตลอด พระองค์จึงทรงปล่อยตัวสุวรรณฉิงและคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเธอ แต่เรื่องราวกลับไม่จบลงเพียงเท่านี้ฮ่องเต้ยังคงไม่ทรงเห็นด้วยกับความสัมพันธ์ระหว่างเซียวอี้เฟิงกับสุวรรณฉิงพระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เซียวอี้เฟิงแต่งงานกับองค์หญิงจากต่างแคว้นเพื่อกระชับสัมพันธไมตรี เซียวอี้เฟิงปฏิเสธที่จะทำตามพระประสงค์ของฮ่องเต้เขาประกาศว่าจะแต่งงานกับสุวรรณฉิงเท่านั้นฮ่องเต้ทรงกริ้วมากพระองค์สั่งลงโทษเซียวอี้เฟิงด้วยการเนรเทศออกจากวังหลวง เซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงจึงต้องหนีออกจากเมืองหลวงไปด้วยกันพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในชนบทห่างไกลจากวังวนแห่งอำนาจและการเมือง รักแรกต้องห้าม บทที่ 8 รักแท้ที่ยืนยง แม้จะถูกเนรเทศออกจากวังหลวงและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในชนบทแต่เซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงก็ยังคงมีความสุขพวกเขามีกันและกันนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เซียวอี้เฟิงใช้ความรู้ความสามารถของเขาในการปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในหมู่บ้านเขาช่วยสอนชาวบ้านปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และสร้างระบบชลประทานทำให้ชาวบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นชาวบ้านต่างรักและเคารพเซียวอี้เฟิง ส่วนสุวรรณฉิงเธอใช้ความรู้ด้านการแพทย์ที่ร่ำเรียนมาช่วยรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยเธอเป็นที่รักของชาวบ้านเช่นเดียวกับเซียวอี้เฟิง แม้จะอยู่ไกลกันแต่ความรักของเซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงก็ไม่เคยจืดจางลงทั้งสองส่งจดหมายหากันเป็นประจำเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันให้กันและกันฟัง ถึงอี้เฟิงที่รักสุวรรณฉิงเขียนในจดหมายวันนี้ข้าได้ช่วยทำคลอดให้กับภรรยาของชาวนาคนหนึ่งเด็กน้อยแข็งแรงมากข้าดีใจที่ได้ใช้ความรู้ของข้าช่วยเหลือผู้อื่น ถึงวันฉิงที่รักเซียวอี้เฟิงเขียนตอบข้าสอนชาวบ้านสร้างกังหันวิทย์น้ำได้สำเร็จแล้ว ตอนนี้ชาวบ้านไม่ต้องลำบากตักน้ำจากแม่น้ำอีกต่อไป ข้าภูมิใจที่ได้ทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น จดหมายของทั้งสองเต็มไปด้วยความรักความคิดถึงและความห่วงใยแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พวกเขาก็รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้กันเสมอ วันเวลาผ่านไปฮ่องเต้เริ่มทรงชราลงพระองค์ทรงคิดถึงเซียวอี้เฟิงมากขึ้นทุกวันในที่สุดพระองค์ก็ทรงตัดสินใจที่จะให้อภัยเซียวอี้งและเรียกตัวเขากลับวังหลวง เซียวอี้เฟิงดีใจมากที่ได้กลับบ้านแต่เขาก็เป็นห่วงสุวรรณฉิงเขาไม่ต้องการทิ้งเธอไว้ในชนบทเพียงลำพัง หวานฉิงเซียวอี้เฟิงพูดกับสุวรรณฉิงข้าจะพาเจ้ากลับวังหลวงด้วยกัน สุวรรณฉิงลังเลแต่ฐานะของข้า ไม่ต้องห่วงเซียวอี้เฟิงยิ้มข้าจะขอพระราชทานอภัยโทษให้กับบิดาของเจ้าและขอให้พระองค์ทรงอนุญาตให้เราแต่งงานกัน สุวรรณฉิงน้ำตาไหลด้วยความดีใจเธอกอดเซียวอี้เฟิงแน่น ขอบใจท่านมากอี้เฟิง เซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงเดินทางกลับวังหลวงพร้อมกันฮ่องเต้ทรงต้อนรับเซียวอี้เฟิงด้วยความยินดีพระองค์ทรงประทานอภัยโทษให้กับบิดาของสุวรรณฉิงและทรงอนุญาตให้เซียวอี้เฟิงแต่งงานกับสุวรรณฉิง ในที่สุดความรักของเซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงก็ได้สมหวังพวกเขาแต่งงานกันอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางความยินดีของทุกคน รักแรกต้องห้าม บทที่ 9 การหลบหนีอันกล้าหาญ สุวรรณฉิงไม่อาจทนเห็นเซียวอี้เฟิงต้องโทษในประเทศเพียงเพราะเธอได้อีกต่อไปในคืนก่อนวันเดินทางเซียวอี้เฟิงได้แอบเข้ามาหาสุวรรณฉิงในจวนเจ้าเมืองเพื่อร่ำลา อี้เฟิงท่านไม่ควรต้องมาพบกับจุดจบเช่นนี้สุวรรณฉิงกล่าวทั้งน้ำตา ข้าไม่เสียใจเซียวอี้เฟิงตอบการได้รักเจ้าคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตข้า แต่ ไม่มีแต่เซียวอี้เฟิงขัดจังหวะเจ้าจงรอข้าข้าจะกลับมาหาเจ้า สุวรรณฉิงส่ายหน้าข้าจะไม่ยอมให้ท่านต้องจากไปอีก เจ้าหมายความว่าอย่างไร สุวรรณฉิงเช็ดน้ำตาเราจะหนีไปด้วยกัน เซียวอี้เฟิงตกใจเจ้าพูดจริงหรือ จริงสิสุวรรณฉิงตอบอย่างแน่วแน่ข้าจะไม่ยอมเสียท่านไป ทั้งสองวางแผนหลบหนีในคืนนั้นสุวรรณฉิงปลอมตัวเป็นชายหนุ่มส่วนเซียวอี้เฟิงปลอมตัวเป็นพ่อค้าทั้งสองขี่ม้าออกจากเมืองหลวงในยามวิกาลมุ่งหน้าสู่ชายแดน การเดินทางเต็มไปด้วยอันตรายพวกเขาต้องหลบหนีการตามล่าของทหารหลวงและต้องเผชิญกับโจรป่าแต่ด้วยความรักและความมุ่งมั่นทั้งสองก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้ ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงชายแดนเซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงมองหน้ากันด้วยความโล่งอกพวกเขาทำสำเร็จแล้ว เราเป็นอิสระแล้วเซียวอี้เฟิงกล่าว สุวรรณฉิงพยักหน้าใช่เราเป็นอิสระแล้ว ทั้งสองโผเข้ากอดกันจูบกันอย่างดูดดื่มณชายแดนแห่งอิสรภาพ รักแรกต้องห้าม บทที่ 10 การพบกันอีกครั้งและอันตรายที่ยังคงอยู่ หลังจากหลบหนีการตามล่าจากวังหลวงมาได้เซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งพวกเขาเช่ากระท่อมหลังเล็กๆอยู่อาศัยและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เซียวอี้เฟิงปลอมตัวเป็นหมอชาวบ้านใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาช่วยรักษาชาวบ้านส่วนซูหวานฉิงปลอมตัวเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาคอยดูแลบ้านและทำอาหาร แม้จะต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆแต่ทั้งสองก็มีความสุขพวกเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างที่ใฝ่ฝันมาตลอด แต่ความสุขมักอยู่ได้ไม่นานวันหนึ่งขณะที่เซียวอี้เฟิงกำลังรักษาชาวบ้านอยู่ก็มีกลุ่มทหารหลวงบุกเข้ามาในหมู่บ้านพวกเขากำลังตามหาเซียวอี้เฟิงและสุหวานฉิง องค์ชายอยู่ที่ไหนหัวหน้าทหารตะโกนถามชาวบ้าน ชาวบ้านต่างพากันเงียบไม่มีใครยอมบอกที่ซ่อนของเซียวอี้เฟิง ข้าถามอีกครั้งองค์ชายอยู่ที่ไหนหัวหน้าทหารตะคอก ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดเซียวอี้เฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นข้าอยู่นี่ จับตัวมันไว้หัวหน้าทหารสั่ง ทหารหลวงกรูกันเข้ามาจับกุมเซียวอี้เฟิงสุหวานฉิงเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งออกมา อย่าทำอะไรเขาสุหวานฉิงร้องตะโกน คุณหนูซูเซียวอี้เฟิงตกใจเจ้าไม่ควรออกมา ข้าจะไม่ยอมให้พวกเขาพาท่านไปสุหวานฉิงตอบ หัวหน้าทหารหัวเราะจับตัวนางไว้ด้วย ทหารหลวงจับกุมทั้งเซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงพวกเขาถูกนำตัวกลับไปยังวังหลวง การพบกันอีกครั้งของเซียวอี้เฟิงและสุวรรณฉิงกลับกลายเป็นฝันร้ายพวกเขาถูกจับกุมและต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ไม่แน่นอน